เดี๋ยวแลงนี้ มาต้มเปื่อยกินนะครับ แซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาก็สิมี เนื้อเศษครับเนื้อเศษอย่างดีครับตัวนี้ เนื้อเศษ กระเพาะ นะครับ ขอบกระด้งครับอันนี้คือขอบกระด้ง เนี่ยครับขอบกระด้ง ขอบกระด้ง ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ ไส้ตัน นะครับก็จะมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ ห้ามีอยู่ห้าอย่าง นะครับมีเศษเนื้ออย่างดีมีขอบกระด้งมี กระเพาะมี สามสิบกีบ มีไส้ตัน นะครับเครื่องปรุงกับบ่มีหยังหลายครับ อันดับแรกเลยเราก็ ต้มบักหุ่งไว้ นะครับอยู่ในหม้อโล เป็นเตาถ่านนะครับ ตุ๋นเตาถ่าน ให้มันเปื่อย สิต้มแบบขมนะครับ เครื่องแกงก็บ่มีหยังครับเครื่องต้มก็สิมี มีข่า กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูด ส้มบักขาม นะครับแล้วก็บักนาว เอาไว้ตอนเรากิน ตอนเราเอามาปรุงเครื่องกินในถ้วยนะครับ แล้วก็จะมีพริกแห้ง พริกไทยเม็ด นะครับ แล้วก็ รสดี อูมามิ นะครับไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ตัวนี้ ผงชูรสเนี่ย แล้วก็ใส่ หอยนางรม นะครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาว นะครับเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ อันนี้ก็สิเสียบ บัดนี้ก่อนเราปรุงเราก็ใส่นี่ ใบโหระพาเนี่ยจักหน่อยมันก็สิหอม เราสิต้มไปก่อนน้ำหนึ่งนะครับต้มใส่กับบักหุ่งประมาณสักสามสิบนาที แล้วเราสิค่อย ต้มปรุง นะครับอันนี้ก็สิเอาลงหมดเลยนะครับบ่ทันได้ซอย บัดพอเราปรุงจั่งเราเอาออกมาซอยว่ามันเปื่อยดีจั่งเราเอาออกมาซอยนะครับ บัดนี้ ส่วนปรุงรสขมก็สิมีนี่ครับ ของแท้ครับ ขี้เพี้ยครับ หรือขี้อ่อนวัวนะครับตัวนี้ ก็ได้เขาก็ได้มา นี่ครับแล้วแต่เรามักขมหลายบ่ขมหลาย นะครับแล้วก็สิเพิ่มความขมอีกอย่างหนึ่งคือดีงัวแบบสำเร็จรูป นะครับอันนี้เป็นดีงัว แม่จ๋าไอ้ ผลิตอยู่ในตลาด ตลาดยาหมูโคราชนี่แหละครับ เป็น ดีงัวที่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับที่เขา ขยาย บ่แม่นดีงัวแบบสดๆจาก ไอ้ โตมันนะครับเขามาผสมอีกเทื่อนึง บัดนี้ ต้มเปื่อยมันก็สินัวขม รสชาติก็สิออก ขมขมแล้วก็เข้มนะครับ เปรี้ยวนี่สิบ่ปานใดนะครับ สิเน้นหนักไปทางขมกับออกไปเข้มนะครับเข้มก็สิได้มาจากรสพวก นี่แหละครับซีอิ๊วขาวน้ำปลาเนี่ยรสดี หมู่นี้ มันก็สิแซ่บนะครับ พอกระด้งเนี่ยก็สิกรอบๆเวลามันมันเปื่อยมากนะแต่อันนี้สิเปื่อยง่ายนี่ สามสิบกีบนี่ แล้วก็ใส่ตันนี่ก็เปื่อยบ่ยาก แต่ว่าเนื้อนี่สิเปื่อยยากอยู่ เนื้อ แต่ว่าจะเป็นเนื้อเศษอย่างดีเด้อตัวนี้บ่มีมันปานใดเลยนี่เป็นเนื้อเลยเลย สามารถลาบได้ คือกัน กระเพาะนี่ต้องต้มโดนๆเนี่ยนี่ก็จะเหนียวเป็นยางยืด ครับ เดี๋ยวก็สิไปต้ม นะครับต้มตุ๋นเตาถ่านนี่แหละครับกินแลงประมาณสัก ชั่วโมงกว่าก็เปื่อยได้กินแล้วครับ